คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องบอกว่าตกใจมากแม่คือเกิดอะไรขึ้นกับพี่หม่ำนะคะจู่ๆเหมือนกับว่าเป็นการเปิดตัวลูกชายคนใหม่หรือเปล่าคือเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่มดภรรยาของพี่หม่ำเนี่ยเขาอัดคลิปขณะที่พี่หม่ำเนี่ยกำลังเล่นพูดคุยแล้วก็สอนเด็กคนนี้ค่ะเล่นตลกอยู่
อืมๆ อ้อ ค่ะ อืม นี่เด็กคนนี้เด็กคนนี้ หน้าเหมือนพี่หม่ำอยู่นะ
ใช่หลายคนบอกว่าหน้าเหมือนพี่หม่ำมันใช่หรือเปล่านะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ไหมพี่หม่ำไปแอบอะไรไว้ที่ไหนหรือ
ใช่จังหวัด
เชียงราย
เปล่า
เชียงรายใช่ไหมที่ใครหลายๆคนแซว
มุกเนี้ยที่เพื่อนแกชอบเล่นน่ะเออ
ว่ามันใช่หรือเปล่าอะใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไปฟังคำตอบจากปากพี่หม่ำเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่ลูก อ้าวนี่น้องสิงหาชื่ออะไรนะ ชื่อสิงหาอยู่อนุบาลไหน อนุบาลสองอนุบาลสอง
เดี๋ยว
อนุบาลสองแล้ว อนุบาลห้าอะไรวะอนุบาลห้าจะมีด้วยเหรอวะ
ทำไมหน้าเหมือนกันจังเลยล่ะไปแอบตรงไหนมา
คุณแม่ขอร้อง
แม่ลูกชายมาจากเชียงรายที่ไหน
ไม่ใช่ลูกช่าง ปูกระเบื้อง
โอ้
โล่งอกโล่งใจกันไหมล่ะ
นึกว่าจะเป็นพ่อบ้านใจกล้าเออ
นะหลายๆคนก็แซวว่าเอ๊ะพามาจากจังหวัดเชียงรายหรือเปล่าไปทำอะไรไว้หรือเปล่านะคะยังค่ะวงการตลกยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่จบเพราะเมื่อวานนี้ค่ะพี่คิงก่อนบ่ายเขาก็ขอเปิดตัวรถประจำตำแหน่งกันสักหน่อยนึง
ค่ะ อ๋
ไม่ธรรมด
ก็ตอน
อ
า
นี้ <laughs> เขารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กับทางจังหวัดบ้านเกิดไงก็เลยเอ้ยมันต้องมีรถประจำตำแหน่งกันสักหน่อย
อ่ะดูหน่อย
งานนี้หนุ่มคิงก็เลยอัดคลิปพาแฟนคลับไปดูพร้อมกับบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยนะประหยัดน้ำมันมากจะเป็นรถรุ่นไหนยังไงจะได้ซื้อมาใช้บ้างไปดูกันค่ะ
โอ้ยใส่สูตรมาอย่างหล่อไหนรถ่ประจำตำแหน่ง
ใช
ประหยัดน้ำมันไหมล่ะ
เออเราก็นึกว่าคันเหลืองเมื่อกี้เออไม่ใช่อืม
นะ สงสัยว่าเขาจะคิดถึงงานแหละมุกก็มีเยอะนะอัดคลิปไว้เยอะก็เลยต้องปล่อยของกันบ้างแหละนะเนี่ยรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆแค่ใช้แรงงานคนก็เท่านั้นเอง
อา ค่ะ อื ม ค่ะ แต่ขาอาจ
คิดว่ากำลังฮิตที่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว
ใช่ เออ
ฉันเป็นประธานบริษัท
อา
ได้ยินบ่อยมากเลย
คิดว่าพี่คิงจะเล่นมุกนี้โอ้โหมารถติดแอร์อย่างดีเลยนะ
เออ จ้ะ
ใส่สูทซะแน่นจ้ะ
เลย ถูกต้องค่ะ